ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CoverDay Gamer นะครับ วันนี้นะครับ ไอ้น้องชายผมนะครับ มันจะมาจีบสาวครับ นี่มันชื่อว่า ซี วี ดี อัศนีนะครับ นี่ ดูครับ นี่ นี่ อ้าว
เอาเฮ้ยผู้ชายเหรอ
ดูครับ ผู้หญิงไอ้เวน ผู้หญิงนะครับ แต่ว่าผู้หญิงพูดครับ มันผิดตรงไหนวะเฮ้ย โอ้ไม่ไหวดี ผมต้องพิมพ์บอกมาแล้วครับ ผู้หญิงหรือดูอะไร โอ้ แป้มพิมพ์ผมไม่ไหวเลยเนี่ย แป้มผมแป้มพิมพ์ผมไม่ไหวเลยอ้าวขอไปแล้วครับ
ก็ได้คนนี้ก็ได้ขอดู
ฮะ
รับรับรับ add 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 รับ add
โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้นนท์ตามมานะ
รับ add รับ add
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ทุกคน เอา เอา ผมเพิ่งเข้ามาห้องนี้น่ะ นี่คือห้องอะไรวะ เอา เดี๋ยวครับ นี่ ฮะ โอ้โห ครับ เดี๋ยวผมจะพากย์เสียงให้ดูนะครับ อันนี้น้องผมนะ มันชื่อนนท์ไออัศนีเนี่ย ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไม่พูดวะ อะไรวะ อ่านไม่ทันเลย
อ่าขอดูนะขอดูนะ
อ่า ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพากย์เสียงเป็นผู้หญิงแล้วก็เสียงไอ้นนท์นะที่เป็น เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย จังหวะนี้ครับ ไอ้นนท์ผมจะม่อสาวได้หรือเปล่า เอาเฮ้ย กดออกก่อนทุกคน เอาเฮ้ย กดออกผิดเหรอไม่ไหวเลย อ่ะ กดออกตรงนี้ครับ ดูครับ วันนี้มันจะมาม่อสาวอ่ะ เออ ได้ปะวะ ถ้าไม่เปิดไมค์คือไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่เปิดไมค์
ปรับปรับเป็นแบบทีมปรับเป็นแบบทีมปรับเป็นแบบทีม ปรับเป็นแบบทีม
ครับ นะครับท่านผู้ชม ขอโทษละกัน <laughs> อ่า ดูครับ พอดีมันจะมาม่อสาวนะครับ อ้าว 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 เฮ้ย ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า น้องชาย เฮ้ย เข้ามาว่ะ ไอ้เย็ด เออ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เย็ด อ่า กูว่าผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงวันนี้
เปิดใหม่ได้ไหมครับ
<laughs> เขาบอกว่าแป๊บนะ ไอเวน เขาบอกว่าแป๊บไอเวน <laughs> ผมผมเปิดไมค์พูดกับมันไม่ได้นะ ยีด เอาเรื่องว่ะเอ้ยเอ้ยดูดู skill การบอลไว้ <laughs> อ่า อีอายุเท่าไหร่ครับก็ว้าวเฮ้ย ผมขอเพิ่มเสียงไมค์ก่อนนะ
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าอ่า ผมขอเพิ่มเสียงไมค์สุด เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย เพิ่มสุดเลย
เท่าไหร่นะครับ
จะสิบหกแล้ว
ยีด
นี่ผมผมแค่อายุสามเอง
เฮ้ย ห่างกันสามปีว่ะเฮ้ยทุกคนน่ะ
จริงเหรอ
เอาเสียงผมแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
skill การบอก
เด็ก
อ่ะ
อ่าเฮ้ยมึงลุกหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยมึงลุกหน่อย
และและอายุสิบสามยี่สิบ
อุ้ย ไม่ไหวเลย มึงหน้าบอดไม่ไหวเลย
ฮัลโหลพี่
เออ อ้าวหน้าหม้อนะหน้าหม้อนะ
แบบนี้
คือทุกคน มันอ่ะไม่เชื่อผมเว้ยว่า เค ดี แรงผมห้าเว้ย
พี่รู้ว่าไม่ชอบเด็กอะ
อ่ะผมเปิดให้ดูเลย อ้าว
นะครับ
เดี๋ยวมันไม่เชื่อผมเว้ยว่าผม เค ดี ห้าเว้ย
และอายุสิบสาม
เขาบอกไม่ชอบเด็ก
โอ้พี่ไม่ชอบเด็กอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ให้เฮ้ย
วิ
ไอ้อาเข้าวะเตะไว้ก่อนเตะไว้
ดูก่อน
เตะเตะเอาเตะเอาก่อนเตะเอาก่อนทุกคน
เด็กมันน่ารักนะ
เออ
เออไม่เคยคบเด็ก
เย้ได้เคยเขาเดี๋ยวก่อน
แต่ก่อนจะได้ลองผม
เตะมาอีกแล้ว
วิ
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเงียบนะครับให้มันคุยกันนะ
ครับ
เอาเฮ้ยเราจะเตะออกทำไม
<laughs>
เอาเอาเอาไปหนึ่งดอกครับเอาไป
เย้ทำไมหนึ่งดอกอ่ะเย้เย้เอาเรื่องนะ
หลายๆดอกวิ
<laughs> โอ้หม้อไม่เก่งเลยไอ้เฮียเนี่ยโอ้ขอโทษครับขออภัยคำหยาบนะโอ้ไอ้นนท์หม้อไม่เก่งเลย มึงพูดดินนท์มึงพูดดิเดี๋ยวเราพิมพ์แชทอ่ะ พิมพ์แชทไม่บอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับครับเดี๋ยวผมไปรอ พี่อย่าไปรับแอดไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้นะไอ้พวกนี้นะ
เอาเฮ้ย
โอเคครับ
เอาเฮ้ยโอ้คลิปกูจะสั้นนี่นนท์
น่ารัก
เออลองลองกินข้าวโอ้โหไม่ไหวเลย ลองกินข้าวไอ้โอ้โหไม่ไหวเลยไอ้นนท์ เดี๋ยวดู
แล้วก็
เขาเพิ่งเขาน่าจะเล่นรหัสใหม่นะดูดิ
วิ น่ารักวิ เป็นไรครับ
มึงขอเฟซดิ
ค่ะ
โอ้ มันไม่ขอเฟซเลยไอ้นนท์อ่ะมันเขินอ่ะ โอ้โห ไอ้นนท์ไม่ขอเฟซเลยทุกคนเนอะ เยสเข้าไลน์มากกว่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วพี่นนท์แกไปไหนอะ
เดี๋ยว ผมมาแบบมันเขินน่ะมันมันเขินอ่ะทุกคนแบบมันเขินอ่ะมันจีบสาวไม่เป็นอ่ะ
นนท์กับพี่ทำไมอะ
มันจีบสาวไม่เป็นอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหโอเคเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เอา